เรื่องแรกนี่ก็เป็นประเด็น
เรื่องแรก
ที่เห็นในข่าว
อืม
คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร
ค่ะ
ก็เป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงนะ
ใช่
ของสภานะครับ ก็พูดถึงเรื่องกรณีลูกเรือประมงกับเจ้าของเรือ
อืม
4 คน
ค่ะ
ที่โดนตัดสินจำคุก 4 ปีกับ 5 ปีใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็คุณวิโรจน์นี่ก็เหมือนกับว่ามีแผน จะไปเยี่ยม ผู้ต้องขังนะครับที่เกาะสอง
ใช่ ใช่
คือไปเนี่ยก็ต้องไประนองเนาะ
ใช่ค่ะ
พอผมอ่านข่าวแล้วเนี่ยผมก็แปลกใจน้องพิมพ์ท่านผู้ชม เพราะว่า คือเรากับเมียนมาเนี่ยนะครับไอ้ไปลักษณะนี้ไม่เคยเห็นนะ
ค่ะ
ปกตินี่มันก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันซึ่งเมียนมาเนี่ยเขาก็เป็นรัฐบาลทหารนะครับมินอองไลน์เนี่ยพูดถึงความสัมพันธ์ทางทหารเนี่ยถือว่าค่อนข้างดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าพอเปลี่ยนรัฐบาลมาเป็นชุดนี้นะครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกเรือประมง4 คน
อืม
แทนที่มันจะจบแบบ ง่ายๆไงโดนจับ35 ธันวาปล่อยมันก็เห็นว่าความสัมพันธ์
อืม
มันแนบแน่น
ค่ะ
แต่ว่าช่วงก่อนหน้านี้ผมก็คุยกับแหล่งข่าวที่เป็น นายทหารด้านความมั่นคงที่ก็ มีสัมพันธ์กับฝั่งเมียนมาเขานะครับ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเที่ยวนี้มันไม่ง่าย
อ๋อ
แล้วก็บอกเลยว่าไอ้วันที่4ที่ผ่านมาที่บอกว่าเป็นวันชาติของทางเมียนมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการอภัยโทษปล่อยตอนนั้นเราก็ไปคาดการณ์ว่าลูกเรือเนี่ย
อืมอืม จะมาด้วย
จะมาด้วยแต่หลังจากเหตุการณ์วันที่4นะครับผมก็คุยกับแหล่งข่าวท่านนี้ท่านก็บอกว่าคงต้องจำคุกสักระยะหนึ่งก่อน
เออ
แล้วก็รออภัยโทษเที่ยวหน้าก็ว่าไปนะครับแต่ว่าทางท่านภูมิธรรมเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็แม่เสียหายเนาะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงแล้วท่านออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยครับจนเกิดความหวัง
ค่ะใช่ ใช่
ตั้งแต่ละลอกแรกแล้วล่ะ
เนี่ยพิมพ์ไล่เรียงวันที่มานะคะพี่เป๊ปซี่ลูกเรือเราอ่ะโดนจับเมื่อ 30 พฤศจิกายน 67
ครับใช่ใช่
พอหลังจากนั้นปุ๊บคุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์บอกไม่ต้องกลัวเดี๋ยว 6 ธันวาคมเนี่ยเขาหมายถึงเมียนมาจะปล่อยตัวแบบไม่มีเงื่อนไขพอ 6 ธันวาปุ๊บยังไม่ปล่อยตัว
อืม
นายกให้สัมภาษณ์เมื่อ 11 ธันวาคม
ครับ
บอกว่าคำว่าโปรโตคอลไงพี่เป๊ปคือ
ทางการทูตเนาะ
ยังต้องติดกระบวนการต่างๆใช่ค่ะปรากฏว่าพอ
มาตรการอะไรการดำเนินการ ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าปีใหม่จะได้รับการปล่อยตัวแน่นอนอันนี้นายกพูด
อืม อืม
16 ธันวาคมหลังจากนั้นอีก 5 วันปรากฏศาลจังหวัดเกาะสองเนี่ยอ่านคำพิพากษาจำคุกลูกเรือประมงของเราเนี่ยทั้ง 4 คน
ครับ
2 ข้อหาคือ ลุกล้ำล่านน้ำเขาและเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
อืม
6 ปีกับ 4 ปีเจ้าของโดนเยอะหน่อยนะคะแพทองธารบอกว่าก็ต้องทำตามกฎหมายเขานะคะเดี๋ยวรออภัยโทษมาหลังปีใหม่ปล่อยตัวแน่นอน
อืม ครับ อืม อืม อืม
ปรากฏว่า 17 ธันวาคม ภูมิธรรมประสานแล้วก็สอดรับกับนายกที่บอกว่าเดี๋ยวหลังปีใหม่ปล่อยตัวแน่นอน เพราะเดี๋ยวจะมีการอภัยโทษให้ ก็ปรากฏว่าปล่อยจริงค่ะ
อืม
วันชาติเมียนมาที่ผ่านมาเมื่อ 4
4 มกราครับ
มกราคม ปรากฏว่าปล่อยมา 5,000 กว่าคน
อืม
คนไทยส่วนใหญ่เป็นคดีเกี่ยวกับ call center
อืม
151 ถึง 152 เพราะว่าทางต่างประเทศบอก 152 คน
อืม
ปล่อยมาไม่มีสีลูกเรือไทย
ครับ
วันนี้คุณภูมิธรรมก็เลยแบบดูแบบไม่ค่อยพูดอะไรเยอะนะพี่เป๊ปซี่
เขาพูดน้อยลงแต่ว่าอย่างที่เรียนตอนต้นนะครับผมคุยกับนายทหารด้านความมั่นคงเนี่ยเขาก็บอกประเด็นนี้นะครับว่าทางเมียนมาเนี่ยเขาไม่ค่อยสบายใจ
ใช่ ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เพราะว่าตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยลูกเรือประมงไทยเนี่ยเรือประมงเนี่ยครับเข้าไปจับปลาในน่านน้ำของเมียนมาเนี่ยอันนี้ที่ฝ่ายความมั่นคง
ค่ะค่ะ
เขาเล่าถึงสิ่งที่เขาได้แลกเปลี่ยนกับทางเมียนมากันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็คือเข้าไปจับปลาในฝั่งนั้น แล้วที่ศาลตัดสินเนี่ยก็ข้อหานี้
ใช่
แต่ฝ่ายไทยนะครับไม่เคยชี้แจงเรื่องนี้จริงๆเรื่องนี้มันก็เป็นข้อเท็จจริงที่มันตรวจสอบได้เนาะเพราะเรือประมงมันมีไอ้ตัว
VMS
ติดตามอะไรแต่ว่าไม่เคยมีการชี้แจงประเด็นนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วเมียนมาเขาก็มองว่าเนี่ยเหมือนกับต้องการให้หลาบจำเนาะ
ใช่
ต้องการกรณีอย่างเงี้ยก็คือตัดสินแล้วก็ต้องติดคุกระยะหนึ่ง
ค่ะ
นี่อย่างน้อยต้องมี2 เดือนนะครับคือเดือนนี้ไม่มีปล่อยแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางแหล่งข่าวก็บอกว่าก็คงต้องรอไปช่วงกลางปีถ้าจะมีการอภัยโทษอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะมีความเป็นไปได้แต่ว่าก็เข้าใจว่าในทางการทูตนะครับอย่างถ้าฟังคุณภูมิธรรมชี้แจงเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศก็คงมีการร้องขออะไรเนี่ยแต่ว่าความสัมพันธ์เรากับเมียนมาเนี่ยครับมันเปลี่ยนไปนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ในแง่ของความรู้สึกของฝ่ายความมั่นคงเขานะครับเพราะว่าช่วงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยโอ้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นสัมพันธ์แนบแน่น
อืม
แนบแน่นขนาดที่เรียกว่า รัฐบาลเขาเนี่ย ยอมให้คุณดอน
ปรมัตถ์
รัฐมนตรีต่างประเทศตอนนั้นนะครับ ไปเยี่ยมองซานซูจี
ใช่
โอ้อันนี้เรื่องใหญ่มากนะครับเพราะว่าไปเจอองซานเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขในอาเซียนเพราะตอนอาเซียนเขามี
ใช่ ใช่
Five Point Consensus นะครับฉันทามติ 5 ข้อตั้งแต่ปลายปี 21 หลังการยึดอำนาจปี 21 ต้นปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางอาเซียนเนี่ยเขาก็กดดันมีทูตพิเศษมาแล้วบอกว่าทูตพิเศษเนี่ยเข้าไปในเมียนมาเจอกับ
อ๋อ
stakeholder ก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับ ความขัดแย้งที่เป็นอยู่ทั้งหมดก็คือก็ต้องคุยกับรัฐบาลมินอ่องไลน์คุยกับองซานซูจี
อืม อืม
คุยกับตัวแทนของรัฐบาล National Unity Government ที่เป็นรัฐบาลของ
ทหาร
กลุ่ม
เอาชนกลุ่มน้อยป่ะคะ
ไอ้นักศึกษากลุ่มประท้วงกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับ
อ่า อ่าอ่า อ่า
ปรากฏว่ารัฐบาลเมียนมาเนี่ยเขาไม่เคยยอมให้ทูตพิเศษของอาเซียนนะครับ
ค่ะ
เจอองซานซูจีแม้แต่ครั้งเดียว
อืม
ไอ้ไปเจอ NUG นี่ไม่ต้องพูดเลยนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วเมียนมาเนี่ยเขาก็มองว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เชื่อว่า ชายแดนไทยเนี่ยครับมีการผ่อนปรนแล้วก็ให้อาวุธบางส่วนเข้าไปหรือว่าโดรนเดินอะไรเนี่ยครับ
อืม
มันก็เป็นที่ทำให้เกิดสถานการณ์การสู้รบที่เราก็เห็น
อืม
ทางรัฐบาลเมียนมาทหารเนี่ยเขาก็เพลี่ยงพล้ำกับชนกลุ่มน้อยแล้วก็มีการใช้โดรนนะครับอย่างปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ของ ที่รัฐฉานตอนเหนือนะครับตอนนั้นที่เป็นข่าวเนี่ยเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ฝ่ายเมียนมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ happy ไม่สบายใจไม่งั้นเนี่ยครับมันไม่ยืดเยื้อมาอย่างนี้
อืม
นายกเราพูดมันก็ไม่เป็นไปตามนั้น
ใช่
คุณภูมิธรรมชี้แจงมาหลายรอบจนรอบสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็ขอตัวละ
พูดเมื่อเช้าด้วยพี่เป๊ปซี่แล้วก็ทำนองคล้ายๆกระดูกนักข่าวบอกมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจบเลยให้สัมภาษณ์แค่นี้จริงๆ
อันนี้ก็จริงๆก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ
อืม อืมอืม
ซึ่งมันกระทบ แล้วก็ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็ตั้งความคาดหวังนะครับว่าอภัยโทษแต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับครั้งหน้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งแหล่งข่าวทหารคนนี้ก็บอกว่า ก็คงผมฟังตัวเลขที่เขาพูดเนี่ยก็อย่างน้อยก็ต้องมีสัก4 เดือน ตอนนี้โดนไปแล้วเดือนกว่าเดือนครึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเดือนมกราเนี่ยถึงปลายเดือนนะครับน่าจะไม่มีการปล่อยตัวเว้นแต่ว่า มันมีการทำความเข้าใจหรือมีการพูดคุยกันแล้วทางเมียนมายอมนะครับแต่ว่าท่าทีของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของ ยอมรับว่ามันเป็นความผิดพลาดของลูกเรือประมงไทยใช่ไหมไม่งั้นทางเมียนมานี่เขาไม่ตั้งข้อหาว่าเราไป
อืมอืม ลุกล้ำใช่ค่ะ
ล้ำแดนเนาะแล้วก็เข้าเมืองผิด
โดยกฎหมายค่ะ
อะไรเนี่ยนะครับ ก็เป็นประเด็นที่ยังต้องติดตามแต่ว่าคุณวิโรจน์เนี่ย ก็คงเห็นนะครับเป็นฝ่ายค้าน
อ๋อ ค่ะ
ผมก็ถามประเด็นนี้นะน้องพิมพ์
ค่ะค่ะ
กับฝ่ายความมั่นคงบอกว่าเอ๊ะแล้วกรณีอย่างนี้คุณวิโรจน์ไปเนี่ยมันจะได้เจอไหม แหล่งข่าวที่เป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ท่านก็ถามบอกว่าเอาแล้วจะไปในฐานะอะไรเป็นญาติเขาไหม
ค่ะ ไม่
แล้วก็เป็นไปในฐานะไปขอดูเป็นประธานกรรมาธิการซึ่งนายทหารท่านนี้ท่านก็บอกว่าไม่น่าเป็นไปได้เลยที่ฝ่ายทางเมียนมาเนี่ยครับจะยอมให้คุณวิโรจน์เนี่ยได้เข้าไปเจอนะ
นี่ เขาบอกเขาไปในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการทหารสภาผู้แทนราษฎรค่ะ จะขอประธานสภาก็คือคุณวันนอร์อนุมัติการเดินทางไปศึกษาและตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีลูกเรือประมงไทยนี่แหละค่ะที่ยังอยู่เกาะสองเพื่อให้มั่นใจว่าลูกเรือประมงของไทยจะได้กลับบ้านอย่างปลอดภัยในวันที่ 13-14 มกราคมนี้
โอ้13 14 มกราเลยอันนี้คุณวิโรจน์ก็น่าจะตีปี๊บล่วงหน้าแหละแล้วขออาจารย์วันนอร์เนี่ยผมว่าอาจารย์วันนอร์ไม่ให้ไปหรอกแต่ว่าก็มาออกข่าวให้มันดู
อืม หรอ อ๋อ มีอะไร
เห็นถึงการทำหน้าที่นะครับ
คือเขาจะไป 13 14 ใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้เมื่อ 12 ธันวาคมปีที่แล้วอะค่ะทำหนังสือด่วนค่ะ ขออนุญาตประธานสภาเดินทางไปศึกษาตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวนะคะ
ไม่ได้
แล้วก็ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศด้วยเพื่อให้มั่นใจ จะได้ใช้ไปเป็นแนวทางในการป้องกันบลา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 เจ้าตัวพูดถึงความคืบหน้าว่าจนถึงตอนนี้ลูกเรือประมงไทยก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวเลยกรรมาธิการทหารขออนุมัติเดินทาง 13-14 มกราคมนี้ ผมในฐานะประธานกรรมาธิการทหารจะเดินทางไปด้วยตัวเอง แต่ไม่ได้บอก
คือถ้า มาทรงนี้นะ
ประธานไม่อนุญาต
คือยังถ้าฟังอย่างเงี้ยอาจารย์วันนอร์ยังไม่ได้ไฟเขียว
อ่า ใช่
แล้วลองนึกอีกภาพหนึ่งนะครับท่านผู้ชม คือพรรคก้าวไกลเนี่ยประชาชนเนี่ย
ค่ะ
มุมมองทัศนคติเขาในเรื่องต่อทหารของเมียนมานะครับมันไปคนละทิศเลยคือฟันธงเลยนะครับว่าไม่มีทางไปแล้วก็จะได้เจอแล้วก็ตรงสอดรับกับนายทหารที่คุยด้วยก่อนเข้ารายการเนี่ยครับ
ต่อทหาร อืม
ท่านก็บอกว่าเฮ้ยแล้วคุณวิโรจน์เขาจะไปในฐานะอะไรเป็นญาติก็ไม่ใช่แล้วไปในนามประธานกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ยครับเขาบอกว่ามันต้องติดต่อต้องมีการประสานงานไปก่อนแล้วนี่มันอาทิตย์หน้าแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มันมีดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาก็เห็นว่าคุณวิโรจน์เนี่ยก็คือแหมก็สไตล์เขานะให้สัมภาษณ์อะไรไปเนี่ยเคยขอไปแต่อาจารย์มนอก็ไม่ให้ใช่ไหม
ยังเงียบอยู่จะเดินทางไปด้วยตัวเอง <coughs> ยิ่งไม่ได้ใหญ่เลยไปในนามส่วนตัวไม่ได้ใหญ่เลยถูกไหมอ่ะ
ก็มันเป็นประเด็นการเมืองนะครับในส่วนของพรรคประชาชนแล้วก็อาจจะขึ้นบัญชีสหายอ้วนไว้อภิปรายไม่ไว้วางใจไหมก็ต้องรอดูนะครับลีลาของพรรคประชาชนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะมีทีเด็ดอะไรที่คือฮาอะไรนี่แหละครับ
อืมอืม ถามพี่เป๊ปซี่ค่ะถ้างั้นเรื่องเนี้ยจะเป็นหมัดน็อกรัฐบาลได้ไหมอ่ะ
<laughs> มันไม่มีประเด็นเลยนะ
คือไม่ใช่ว่าเขาทำถูกหรือเราชื่นชมรัฐบาลนะแต่มันจะถึงขั้นว่าน็อกรัฐบาลได้ไหมอ่ะใช่ป่ะเออ
อ๋อไม่ได้หรอกไม่ได้ประเด็นยังไม่เห็นนะ
มันยังไม่คมพอ
ถ้าเขาก็บอกว่ามีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามนะครับ
จ้ะเอาเลยจ้ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นคุณวิโรจน์นะครับซึ่งก็ตีปี๊บออกข่าวซะแบบแหม
จ้ะ ตามสไตล์จ้ะ
ตามล่าหาแสงเหนือแบบสบายๆ ในประเทศรัสเซีย แนวหน้าออนไลน์ World Express ร่วมกับ Around the World ชวนไปเที่ยวชมแสงเหนือในเมืองมูร์มัน เหนือสุดของประเทศรัสเซีย ออกเดินทางจากกรุงเทพสู่มอสโก โดยสายการบินแอโรฟลอตเยี่ยมชมความยิ่งใหญ่ของมอสโก เมืองหลวงแห่งประเทศรัสเซีย เช่น พระราชวังเครมลิน จัตุรัสแดง วิหารเซนต์ซาเวีย โดมสีทองที่ใหญ่ที่สุดในรัสเซีย พักผ่อนแบบสบายๆ ที่โรงแรมหรูระดับ 5 ดาว ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นอาคารโรงแรมที่สวยที่สุดในโลก Radisson Collection Moscow เดินทางสู่เมืองมูร์มันเพื่อตามล่าหาแสงเหนือ ที่เมืองนี้คุณจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆ ที่หมู่บ้านชนเผ่าซามิ และกิจกรรมฤดูหนาวสนุกสนานที่ Northern Light Park สนุกกับกิจกรรม นั่งเลื่อนลากโดยกวางเรนเดียร์ขี่ snowmobile ในลานหิมะ ถ่ายรูปกับสุนัขพันธุ์ไซบีเรียฮัสกี้ เราจะพักกันที่เมืองมูร์มันถึง 3 คืน มีโอกาสได้เห็นแสงเหนืออย่างเต็มที่ ทริปนี้สนุกสนาน สะดวกสบาย ออกเดินทางวันที่ 6 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2568 อาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์ Around the World ท่านละ 174,000 บาท สอบถามรายละเอียดได้ที่ 061-421-0110 และ 061-421-2680